Killing spree.
ดาวอีกดาวอีก ดาวหมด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 ตีนี้หมด โอ้โหดูทรงแล้วเยอะจัด จะไหวไหมครับเนี่ย ดาวหนึ่งครับเพื่อนเบอร์สามในนั้น
เป็นเพื่อนกันหรืออะไรวะไอ้เหี้ยมึงยิงช่วยกันอีกแล้วไอ้สัส
ดาว พวกอ้วนพวกอ้วน
Double kill.
มาใหม่มาใหม่
เนี่ยข้างนอก ข้างนอกกับมันยิงกู
เยอะไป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  เยอะไป เยอะไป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 
ไอ้นี่มีโทรกันซะด้วย
โอ้โห โอ้โห โทก็มันโง่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยิงกันนะเข้ามาวะ
ไม่มีไอวอลแล้วว่ะไม่ไหวแน่ดูทรงละ เฮ้ย บอกเลยไม่ไหวนะเนี่ย ไอวอลหมดแล้วก่อก็ไม่มี โอ้โหนี่ไงบาเลต เจาะช่วยผมหน่อยเพื่อนข้างนอกอะ ชิบหายละ ชิบหายละ เขาโอ้
มันโดนด้วย เออแล้วมันยิงโดนด้วยไง
เฮ้ยเฮ้ยแล้วผมมีดวง แล้วผมมีดวง แล้วผมมีดวง แล้วผมมีดวงแล้วผมมีดวง นี่ไง นี่ไงยิงผมเหรอยิงเหรอ
Triple kill.
คุณยิงจน จะดาวจะดาวโทก้อน
เอาหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว
Quadra kill.
จบปะ
หมดแล้วปะ เฮ้ยเราไหวได้ไงวะ
มีตัวนึงมีตัวนึง
ตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยยิงมาเลยยิงมาเลย
ไอ้นั่นน่ะ
ดาว
ไอ้นี่มัน
ยืนยิงแบบโคตรเอ๋อเมื่อกี้เนี่ย
Dominating.
เฮ้ยพี่มีบัตรเหรียญใช่ไหม
แถวนี้ แถวนี้แถวนี้ไม่มีคนแล้วอ่ะแถวนี้ไม่มีคนแล้วพลังแห่งแชมป์มันบอกกับเพื่อน
จริงพี่มีเหรียญเท่าไหร่ผมมี600
ผมชุบหมดแล้ว
โอเคครับพี่ เฮ้ยพี่มี
โอ้โหเมื่อกี้ ผมยังงงอยู่ผมไหวได้ไงเกาะก็ไม่มี
พี่
กระสุนสไนเยอะจัด เอ้า
จริงเอา
ฮะ ฮะ เหยียบกับระเบิดตาย
นี่มัน
เพื่อนมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ทำอะไรของมึง
ตรงไหน
แล้วผมตึงจัดไม่มีตีน
เฮ้ยตรงไหน
ซิงคุงโอ้ซิงคุงไม่ไหว
เอ้า เยอะเยอะ
ซิงคุง
เยอะ
ซิงคุง เจ็บเจ็บเจ็บดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Unstoppable!
แล้วแต่ มัน
ไม่มีไหมไม่มีไม่มี
มัน
อะไรก็ซิงคุงซิงคุง
ชุบที่ไหน
ไปชุบ
ดีคู เอ้ยมีตัวชาร์จได้ดอกนะ
ที่ไหนพี่
เฮ้ยไอออนมีการบวกกันเพื่อน เอ้าหรือว่ากูบัก เมื่อกี้มันขึ้นนะข้างหน้าเลย
ไปตรงนั้น
โอ้ mark ไม่ได้ mark ไปอยู่บนฟ้านู่นอะไรเนี่ย เอ้าเมื่อกี้มันขึ้นโอไลออนใกล้ๆเลยนะ
มันชาร์จได้ดอกอยู่มันชาร์จเสร็จ ไอยพี่มันบวกกันอยู่ตรงเนี้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ข้างหน้ายิงเลยยิงได้ยิงได้
ตรง mark นะพี่มีตัวนะ
ดาวสอง มันจะรัดผมมันจะรัดผม
Rampage!
ดาวหนึ่งพี่ดาว
โอ้สามตัวสามตัวสามตัวเห็นปะเห็นปะ
พี่เห็น
Killing spree!
เป็นที่ตัวนั้นอ่ะ
ดาวอีกดาวอีก
สวยสวย
เดี๋ยวพี่
ดาวหมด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 ตีนี้หมดตีนี้หมดเหลือปะ
นี่หมด เลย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 ตรงนี้ตรงบ้านนี้
ไปตรงนั้น
ไปพี่ไปไปไปผมโค้งให้ผมโค้งมา
บนนี้ใช่ปะ
น่าจะ
เอาไม่มีไม่มีบนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยพี่ mark เข้า mark เข้า mark
ตรงไหนมันอยู่บนบ้านมันลงมาปะเดี๋ยวรอข้างล่างเดี๋ยวรอข้างล่าง สวย
สวยพี่
อะฮะไฟดับ โทษทีพอดีเล่นกับเพื่อนไม่อยากจะตึงเกินนะ แล้วเราเข้าวงไงแล้วเราเข้าวงไง
ใช่
แล้วเราเข้าวงไงเนี่ย
สิ่งเดียว
โอ้โหวงอยู่ไกลจังวะ
เพื่อนถ้ามียาไม่เยอะไม่รอดแน่
มี เห็นรถสปอร์ตคันหนึ่งตอนเนี้ย
แต่เรามีสามคน
ดาวหนึ่ง
แต่เรามีสามคนไงเพื่อน
จริงจริง
เอาไง
เอ้ยวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
ด้วยปอนด้วยปอน
แล้วผมกอด
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมารับ ไม่รอดแน่
แล้วนี่ มีคนวางประตูวาร์ปให้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ประตูวาร์ปใครวะเนี่ย เฮ้ยมีประตูวาร์ปข้างหน้าว่ะเดี๋ยวลองวาร์ปดูนะวาร์ปไปตายปะเนี่ย ไม่ตายวะ มีโดนมีโดนมีโดน โอ้ยมีการข้างหน้าเยอะเยอะเยอะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยด่วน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 
Killing spree.
มีอีกนะข้างหน้ามีอีกนะ
โอเคพี่ ตรงไหนอ่ะ
อยู่รั้วอยู่รั้วหลังรั้วหลังรั้ว หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้ว โอ้พันยาไม่ขึ้นเลยตัวดักวงก็มีว่ะใครมีเครื่องดีดบ้างเนี่ย
ไม่มีเลย
เดี๋ยว มีคนวางอันนี้ไว้อยู่
ชิบหายละ
ไปแล้วกันกูไปแล้วกันนะ
ชิบหายละ
119
ไหนวะ
ดาวหนึ่ง
ไปเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนแม่งเล่นยาก มีตัวมีตัวมีตัวมาชิดบ้านตัวมาชิดบ้าน
มี
จะดาวจะดาว
พี่หลังมีตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวดาวตัวหนึ่ง
125ตัวหนึ่ง
Killing spree.
อยู่นอกวงเยอะนอกวงเยอะ
สวย
เอาหนึ่ง
นอกวงโคตรเยอะเลยอ่ะ
เยอะจริง
เราดักไอ้นอกวงได้หรือเปล่าเนี่ย
ดาวหนึ่งพี่
ตรงไหนวะไม่เห็นอ่ะ โอ้โหผมอยู่นอกวงผมลืมดูโทษที
ดาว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 
ทำให้พี่ทำให้
เออสกาผมยังไม่ได้อัพสามอ่ะเนี่ย งงเลยเล่นตั้งนาน
โอ้โหใครมันฆ่า13
<laughs>
ผมมีเหรียญ5,100อ่ะเพื่อน โคตรฟูอะตอนนี้
2,500
ฟูจัดฟูจัดซื้อซิปก่อน
มีทีมมีทีมมีทีม
109 พี่109ลงมาพี่ ให้ผมเถอะนะพี่ตัวเนี้ย โอ้ไม่ทันว่ะ ลงมาพี่
มี
ไม่ใช่ช้าด้วย สวย
หนึ่ง หลังผมสองเลย
ชิบหายแล้วคว้ามานอกวง
ในบ้านข้างหน้าผมสองตัวพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เข้าหลังได้นะเข้าหลังได้ผมเข้าหลังได้ จะดาวจะดาวจะดาวโคโน่จะดาว หมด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 หนึ่งหมดหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เจอ
โยผม
จะโดนซ้ำ
อย่างนะ
โยผมโย
ใน
เฮ้ย
ปล่อยผม
บ้านในบ้าน
ไหนนะ
เถอะตัวเนี้ย
มาร์คมา
โอ้ย
สวย
กูเลยไอ้สัตว์สไนก็
แต่อันนี้ใครฆ่าเยอะสุด
โอ้โห
โอ้ยแตกเนี่ย
ไอ้เหี้ยขาย
15 คิวไปแล้วทุกคน โคตรเวอร์
แย่แล้วพี่
เวอร์จัด